เข้าที่ละอันมือนี่ มือนี่ก็ว่าตั้งใจว่าสิไปบ้านย่าน่ะนะ ไปแล้วไปเว้าเล่าใจโตที่ละมันไปมาบ้านนี่ แม่พันก็ว่าค่อยได้สองหมู่ แม่พัน อันบ้าแม่เอียงก็ แม่ตื้มก็ออกมามาหัน เอาออกมาคือบักเหลี่ยมนี่เพิ่นว่าเอาตายเด้อบ้านใจผู้ค่ะ <laughs> ใจบ่อยู่ซะแล้ว อืม เอาเมื่อเช้านี่มานะแม่ป้ามันไปงมอยู่สมบ่ เอามันคือบ่งมได้ยาวนี่ อยู่ใส่ละมันงมอยู่ใส่ละ พี่น้องเพิ่นว่าเห็นเห็ดงมเพิ่นมาหาใส่ก็คือบ่เห็น เห็ดงมตุ้มหมบตุ้มหมบตามเพิ่นไป ตามพานป่าเพิ่นไป อันนั้นอยู่ว่างอันก็ง้างต้นน่ะตัวหิทานออกบ่แม่นบ่ นะ ป้า หิทานต้นอยู่หิทานวางหันน่ะฝากโพ้นตัวมันออกหิทานแหม่ มันเคยออกเนาะ คนก็หลายอยู่เด้อ โอ้ยมืออื่นนั่นสิเหลือบ่เนาะผู้ขาดงบะเขียว <laughs> อันนั้นอันป้าหนูนะว่าป้าไปทางพูนเพิ่นว่าค่อยไปแล้วนะว่าป้าไปพูน พูนไปนะตาหวานพูน ค่อยหาบ่เห็นยายค่อยบ่เห็น เคลียไปเคลียไปก็บ่มีเนาะ คุณน่ะ เบื้องหลังเบื้องหลังท้ายเบื้องหลังเด้อพี่น้อง หาเห็ดบ่พอ หาเห็ดบ่พอเท่าท้ายเบื้องหลัง โอ้ย หาเห็ดบ่พอดอกพี่น้องเลย บ่ โอ้ยข่อยกะล้นกะลานไม่ป้าข่อยหาคันบ่เห็นแน่ข่อยหิหักหิหวนโลด แม่นสิไปได้เด้เนี่ย สิไปได้เด้ ออกบิดนะฮอดรถก็คือปืนได้นั่นดีคิดว่า <laughs> ใจเป็นแบบนั้น ไผเรามาถอดบานไว้เนี่ย โอ้ เอาเขาถอดไว้บ่แม่นเห็ดกินตีแม่ป้านี่ เขาทอดไว้มันเป็นเห็ดเนี่ยง พูดหาน้ำเพื่อนพี่น้อง บ่พอแล้วละมือนี่ ว่าสิมาเอาจ้ากระตาหนึ่งเพิ่นว่า เพิ่นว่า พี่น้อง ปุ่นแซมเพิ่นมาเอาเหมือแล้วแต่เศร้าเพิ่นข้าวเพิ่นนั่นล่ะซาว่าสั่นนั่นน้ำก้นเพิ่นมานี่ใต้หับกันไหมป้าเอ้ย สิหาอย่างผู้หากินบ่ได้กินเด้ กินข้าว ฮะ เขาส่วนบ่ฮะ มันคือบ่เป็นวงอยู่เนี่ยฮิทานก็เลย แถวนี้ล่ะเขาว่าฮิทานออก คือบ่เห็น
ถึงจังไหนละอาเอาไปหลายๆรวดเลย
อืม
มืออื่นเศร้าคนเนี่ยมันก็จังสิเกิด
ดันมาไหมที่คนมาย่างอยู่นี่แหละเมื่อก่อนนี่แต่ว่าเมื่อวานบ่มา
โอ้จะไม่นางนี่ละ
มาย่างแล้วก็กลายไปหาหมูไม่ตุน
อืม พี่ตูนคือจังนางเขามองไว้กูย่านมึงอีตู
เห็นก็เอิ้นแน่บ่เจ็บน้ำดอก สิท้ายจะรูป โอ้ย นี่กอดอกเดียวพี่น้อง นี่กอดอกเดียวโมอยู่ใส่ เคลียใส่มันจังได้เป็นกระตากะโมงกูเงือดตายหมอ มาเคลียซอยน้องไหมพี่เคลียสาย ไปไปหานมันก็กันนี่แล้วเจ็บอยู่ฟังนั่นบ่ยัย เอา สมอ ตาย หาเคลียสมัยสนิเท่า โอ้ย กันบ่เคลียบ่ได้แก่งเพิ่นว่าสารพี่น้องตายตายตายเคลียใส่ฮะเนี่ย อ่ะ